Believe the time is always forever, and I always be here. Believe it too.
สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กันกับอ่า Roblox นะฮะ ก็ใครที่ติดตามผมมาประมาณปีหนึ่งนะครับ จะสังเกตว่าผมเคยทำคลิปคลิปหนึ่งไปนะครับ เป็นคลิปเกี่ยวกับการฟรี Robux ครับผม ขึ้นมา เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็ได้ยอดวิวเป็นแสนเลยนะ เออ นะ โอเคครับผม ก็คลิปนั้นประมาณเป็นเป็นปีที่แล้วครับ ปีสองห้าหกสองครับ เดือนเมษา แต่ผมจำไม่ได้ว่ามันเอาวันที่เท่าไหร่นะครับ คือผมจำได้แค่เนี้ยครับ แล้วก็เดี๋ยวปีนี้นะครับ เราจะมาดูกันดีกว่าว่าฟรี Robux เนี่ยมันยังมีจริงไหมครับ มันมีจริงไหมในปีเนี้ย แล้วก็มันยังแบบว่าหลอกเอารหัสเราอยู่ไหมครับ ก็คือปีที่แล้วอะ map มันหลอกเอารหัสเราเว้ย ผมก็บอกแล้วว่าอย่าไปทำนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองพิมพ์ไปดูครับ free Robux นะฮะ ปึ๊บ อะไรอะสิบห้า Robux นินจาแอนิเมชันคืออะไร อะไรวะ <laughs> ฟรีอะแต่ตอนนี้เนี่ยไม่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 ค่อยเหมือนปีที่แล้วนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วแบบ คนเข้าเซิร์ฟพวกนี้เยอะมากครับ ตอนนี้คือไม่ค่อยมีแล้วนะครับ แบบฟรี Robux ใช่ไหมเดี๋ยวเดียว donate Robux please เดี๋ยวเราเข้าไปดูสิ เอา donate อันนี้ไม่ใช่ Roblox Tycoon Content delete อ้าว <laughs> Content delete ซะแล้ว ไม่มีนะ รู้สึกว่าทาง Roblox จะเอาออกไปแล้วนะครับ แบบพวกเนี้ย คือมันไม่ค่อยมีเลยแหละ ผมไม่เห็นเลยนะครับ ไม่เหมือนปีที่แล้วนะ ปีที่แล้วมันเยอะอะ มันเยอะมากนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย Robux working อะไร ออกออกออกนะครับ ถามว่าแบบ Robux ที่มันแบบแจก Robux มันมีจริงไหม มันมีจริงครับผม แต่ว่ามันจะไม่ขอรหัสเรา แค่บาง map นะ บาง map ย้ำว่าบาง map นะครับ เนี่ยครับ อันนี้น่าจะ map เดิมที่เราเคยเล่นเมื่อปีที่แล้วเนาะ เนี่ย อันเนี้ยน่าจะใช่ครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ เอ่อ ตอนนี้รู้สึกจะเงียบไปบ้างแล้วนะครับ อ่า อะไรเนี่ย Escape ดู Robux อ่ะมันคือแบบเกี่ยวกับอะไรวะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยเข้า ขอดูก่อน อ่ะ ฟรี สองพันยี่สิบ เห็นไหมครับ มาแล้ว คนที่ขี้โกงเริ่มมาเลย อ่ะ เข้าไม่ได้ นี่นะครับ Open Website นะ เปิดเว็บไซต์นี้นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อ Robux นะครับ รับเลย ห้าพัน Robux มันโกงนะครับ อย่าไปทำนะครับ ถึงมันจะเขียนว่า ถึง อ่า หน้า หน้าโปรไฟล์เกมจะเขียนว่า สองพันยี่สิบ แต่แม่งโกง อย่าไปทำนะ เออ ผมไม่อยากให้คนโดนโกงนะครับ อืม free catalog เขาไม่รู้เป็นยังไง free catalog ครับ อาจจะเรากดเข้าไปดูกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราเข้ามาในเกมแล้วนะครับ ดูเหมือนว่าจะมีคนนะ เออ แต่ว่ามันเพย์ยิ่งศูนย์ไม่ใช่เหรอ โอเคครับ มันมีอะไรบ้างเนี่ย อะไรวะ คืออะไรวะ อันนี้อะไร มีคนแชร์เพื่อนมาครับ ไม่ไงผมไม่รับนะ หรือว่าพวกนี้จะเป็นบอท อะไรเนี่ย ไม่เห็นมีเลยเลย โอเค ไม่มีอะไรครับ เสียเวลา โอเค เราลองดูอีกสักสองเซิร์ฟนะครับ อืม ต้องเขียนว่าอะไรอะ แมป ฟรี Robux อย่างเงี้ยเหรอ จำไม่ได้แล้วว่าปีที่แล้วผมเขียนอะไรไปนะ free shop item บวก map นี่ ฟรีฟรีดีวันเก้าเก้าเก้า M Robux content delete เอ่อ escape ดู Robux นี่คืออะไร หนีดู Robux <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปดูซิเป็นยังไงนะเกมทุกเกมนะ ถ้าเกิดผมจำไม่ได้นะ ว่าถ้าเกิดถ้าเกิดเราเข้าเกมอ่ะ ไอคนสร้างมันสามารถดึงรหัสเราได้หรือเปล่านะครับ แต่ผมว่าไม่น่าได้นะ อะไรเนี่ย โอ้ย ปลากั้วครับ แต่ปลากั้วค่อนข้างสั้นนะ เดี๋ยวเราลองเล่นดูครับ โอเค เดี๋ยวเราลองเล่นดู แต่มันไม่ได้หรอกเนาะ ผมว่า แต่ผมไม่รู้ว่าช่วงนี้มันมีอะไรที่แบบได้ Robux จริงหรือเปล่านะครับ ห่างหายไปนานนะกับการที่แบบได้ Robux จริงอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออโหดูตัว ดูตัว เอาเฮ้ย ไม่เกิด เอาเกิดแล้ว กระดึบ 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 เอา what the fuck โอเค เดี๋ยวเราลองไปใหม่ครับ กระดึบ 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 เอ้ย เดี๋ยวอะไรกูเป็นอะไรตาย เป็นอะไรตายวะ เอ้า หมอ กระดึบ อันนี้คือ เอ้า อะไรวะ อะไรวะ ไอ้พวกนั้นมันขึ้นไปได้ไงอะ ปึ๊บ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 ต้องเหยียบหัวคนขึ้นไปครับปึ๊บตึ๊บเฮ้ยเฮ้ยโหเกือบแล้วอะไรเดี๋ยว ไม่เห็นมีอะไรเลย นี่สแคมลีฟมันโกครับอันนี้ ผมก็ว่างั้นแหละไม่มีอะไรเลยครับไปอ๋อนะครับไม่มีนะครับอย่าไปหลงเชื่อนะแบบฟรี Robux อย่าไปหลงเชื่อนะอ่าเดี๋ยวเราลองดูอีกสักหนึ่งเซิร์ฟแม่งเอ้ยเซิร์ฟไหนวะ contest ไม่น่าจะมีอะไรอ่าเดี๋ยวเข้าดูอีกสักเซิร์ฟไม่มีครับมันไม่เหมือนปีที่แล้วปีที่แล้วแบบมันเยอะมากโอเคครับก็เอามาเป็นว่าอ่าผมมาให้ดูแค่นี้แล้วกันเนาะก็ยังไง สองพันยี่สิบ นะครับยังไม่มีแบบที่สามารถได้ Robux จริงนะครับอย่าไปเข้ามั่วนะเออเดี๋ยวโดนโกงนะครับโอเคผมก็ใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมเย้
Stand by you, stand by you, stand by you, stand by you.